สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News นะฮะ การเคลื่อนไหวของราคาทองเนี่ย ถ้าดูในช่วงสัก 4-5 วันมาเนี้ยก็ปรับตัวลงมาตลอดเลยนะครับ ก็ในภาพรวมเนี่ยอ่อนตัวลงนะครับ ประเด็นหลักๆที่ทำให้เขาปรับตัวลงมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามุมมองของเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหลายๆท่านนะฮะเขามองว่า ดอกเบี้ยน่าจะจำเป็นที่จะต้องขึ้นต่อไปใช่ไหมคือเขาให้เหตุผลว่าเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อมันยังสูงอยู่พอเงินเฟ้อมันยังสูงเนี่ยก็จำเป็นต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอันนี้เข้าใจได้แต่ว่า เราต้องย้อนหลังกลับไปว่า ทำไมธนาคารกลางสหรัฐเขาถึงเริ่มที่จะปรับมุมมองจำได้ใช่ไหมว่าช่วงประชุมสักครั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ว่าขึ้นดอกเบี้ยมาตลอดขึ้น 0.75 บ้าง 0.5 บ้างเขาเริ่มส่งสัญญาณว่าเฮ้ยฉันพอแล้วผมพอแล้ว อมตะวาจา เขาบอกเริ่มจะพอแล้วเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าธนาคารกลางไม่ใช่ธนาคารกลางเป็นเพราะว่าธนาคารขนาดเล็กมีปัญหาขาดสภาพคล่องเพราะมีการขึ้นดอกเบี้ยมากเขาขึ้นดอกเบี้ย เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปปุ๊บเนี่ยธนาคารขนาดเล็กเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากได้ไม่มากใช่ไหมเพื่อจะระดมเงินทุนก็เลยเกิดปัญหาธนาคารล้มจนธนาคารกลางสหรัฐต้องเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยอันนี้มันก็เป็นปัญหาอยู่แล้วทีเนี้ย ถามต่อไปว่าถ้าหากว่าธนาคารกลางสหรัฐยังขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ย ความกังวลว่าธนาคารขนาดเล็กจะเกิดปัญหามันก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าหากว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยโอเคทองลงดอลลาร์แข็งแต่ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยจริงนะตอนนี้พูดแบบเนี้ยทองลงดอลลาร์แข็งแต่ถ้าหากว่าเขาทำจริงเนี่ย ความกังวลเรื่องธนาคารขนาดเล็กจะล้มอ่ะมันจะเกิดขึ้นอันนั้นเนี่ยมันก็จะมีแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามา อันนี้เฟดเองเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมขึ้นดอกเบี้ยมาขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐทั้งตลาดแรงงานทั้งข้อมูลเงินเฟ้อมันก็ยัง ไม่ได้ตอบรับเท่าไหร่ใช่ไหมคือเหตุผลเนี่ยก็คงถ้าเป็นนักวิชาการเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์เขามีการคำนวณกันว่า <coughs> หลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลามาสัก12ถึง16เดือนสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐนะตี14เดือนก็ได้ถึงจะเริ่มเห็นผลนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยมาสัก มีนา <coughs> มีนาปีที่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นเราก็นับไปสิ12ก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนาแถวมิถุนากรกฎาเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็น เงินเฟ้ออาจจะเริ่มลดลงใช่ไหมตลาดแรงงานอาจจะเริ่มชะลอตัวถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเฟดก็อาจจะเริ่มปรับมุมมองอีกแล้วว่าปลายปีไม่แน่นะอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นโอเคทองก็จะปรับขึ้นไปอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาพูดกันมา <coughs> ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของเพดานหนี้นั่นแหละ ก็บอกว่ายังคุยกันไม่ได้ข้อสรุปเข้าใจว่าวันนี้เห็นข่าวบอกว่าเขาจะ น่าจะได้ข้อสรุปวัน คืนเสาร์ต่ออาทิตย์ คืนเสาร์ต่ออาทิตย์เอ้ยถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยตลาดทองมันปิดนี่ แต่ว่า ราคาทองมันปิดอ่ะปิดราคาวันศุกร์ถูกไหมฮะ แล้วจะไปซื้อขายที่ไหนล่ะวันเสาร์อาทิตย์ Hua Seng Heng โกนาว ซื้อได้ใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์ซื้อขายได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็จะว่าเดี๋ยวน้องๆเขาคงจะแบบมี new update ส่งไปนะฮะในช่องทางสื่อต่างๆของ Hua Seng Heng ถ้าหากว่าเจรจากันไม่ได้ยังไม่ได้ข้อสรุป สหรัฐมีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นปัจจัยบวกอะสำหรับทองนะก็จะทำให้ทองปรับตัวขึ้นมางั้นก็ ฝาก Hua Seng Heng โกนาวไว้ด้วยนะซื้อขายกลางคืนวันธรรมดาก็ได้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์ก็ซื้อขายได้ ก็ใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามแล้วก็ซื้อขายเก็งกำไรทองก็ได้นะครับ ทีนี้ ถ้ามาดูภาพเทคนิคของทองคำเนี่ยเอาเป็นภาพรายสัปดาห์ก่อนดีกว่า ถ้าเรามาดูเป็นภาพรวมเนี่ยฮะ ภาพรวมเป็นขาขึ้นแหละเพราะเขาเนี่ยผ่านแนวต้านกดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ช่วงเดือน3อ่ะเดือนมีนานี่มันก็เทรนด์ก็จะเป็นขาขึ้นแต่ว่า ถ้าดูเครื่องมือทางเทคนิคประกอบเนี่ยก็คงจะเป็นสัญญาณเตือนเล็กๆนะครับว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ว่าฉันมาไกลแล้วฉันอาจจะต้องปรับฐานลงอาจจะแบบมีการปรับฐานไม่ได้ว่าเป็นขาลงนะเป็นการปรับฐานก็ดูจากตรงนี้ว่าราคาทำ new high ใช่ไหมทำ new high แต่ว่าไอ้ตัวพวกเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยมันกลับ ตรงกันข้ามอ่ะตัว Modified Stochastic ก็ทำไม่สามารถทำ high ได้แต่มีสัญญาณขายเกิดขึ้นก็คงมองว่าอาจจะเป็นการปรับฐานนะครับช่วงนี้ราคาทองก็เราก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ในโหมดของการปรับฐานเสียมากกว่าน่าจะยังไปไหนได้ไม่ไกลยกเว้นว่าเรื่องเพดานหนี้ออกมาแบบคุยกันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาว่ากันว่าจะผิดนัดชำระหนี้เดือนหน้าแต่ว่าต้องไม่ลืมว่า เมษาพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่คนอเมริกันเขาจ่ายภาษีอ่ะเงินสดก็จะมีเข้ามาพอมีเงินสดเข้ามาปุ๊บก็อาจจะเอาไปบริหารจัดการได้ใช่ไหมเดือนมิถุนาก็อาจจะบริหารจัดการได้อีกสักหน่อยนึงแล้วก็มีระยะเวลาในการยืดที่จะเจรจาออกไปได้อีกอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับส่วนถ้าเป็นภาพรายวัน ถ้าเป็นภาพรายวันเนี่ย มาดูว่า ทองเนี่ยถ้าหากว่าดูเป็นกรอบระยะสั้นเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นน่ะเนี่ยก็ยังอยู่เป็นขาขึ้นแต่ทีเนี้ยพอช่วงวัน ต้นสัปดาห์จันทร์อังคารเนี่ยเขาหลุดกรอบลงมาแล้วนะพอหลุดกรอบลงมาปุ๊บแล้วก็ลงมาถึงเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ก็เป็นแนวรับหนึ่งแหละใช่ไหมแต่ก็อาจจะมีการ rebound กลับไปดูเครื่องมือทางเทคนิคประกอบ RSI ทำ low มาตลอดเลยใช่ไหมตัว Multiply Stochastic ยังปักหัวลงแสดงว่ายังอ่อนแรงอยู่ แขนขาอ่อนแรงช่วงนี้นะทองยังเป็นช่วงคอนแขนขาอ่อนแรงอยู่เพราะฉะนั้น คำแนะนำก็คือว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เป็นแนวรับประมาณสัก 1,975 ถึง 1,978 นะก็อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปแต่ถามต่อไปว่าถ้าหลุดตรงนี้แล้ว ฐานที่มั่นสุดท้ายค่ายบางระจันของเราอยู่ตรงไหนผมก็จะมองเนี่ยไอ้ช่วง low ของแถวๆเนี้ย low ของช่วงที่เขาแบบ ผ่านแนวต้านขึ้นมา ก็อาจจะแบบอยู่มาสัก 1,930 อะแถวๆนั้นเนี่ยจะมีเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ตัวหนึ่งยืนรออยู่นะมาสัก 1,920 1,930 เพราะฉะนั้นณขณะนี้ถ้าหากว่าจะเล่นเนี่ยประมาณสัก 1,975 เป็นแนวรับแรกนะครับแล้วก็อาจจะแบบดีดตัวขึ้นไปเนี่ยก็ต้องไประวังแรงขายไอ้ตัวเส้นแนวรับแนวรับเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแนวต้านเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่า อะไรที่เราเคย ดีด้วยพอเราทะเลาะกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นศัตรูกันไป คิดถึงเพลงสุรพลไหม เดี๋ยวค่าเก่าเมียรักประมาณนั้นเนี่ย อันนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาไปถึงแนวมาแนวรับแล้วหลุดปุ๊บเนี่ยตรงนี้แนวรับตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านแนวต้านก็อยู่ประมาณสักใกล้ๆสัก 2,000 เหรียญเพราะฉะนั้นก็ ถ้าดีดตัวขึ้นไปก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับถ้าผ่านได้ค่อยว่ากันนะเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คือว่าแนวรับเนี่ย 1,975 อันนั้นเป็นแนวรับหนึ่งถ้าหลุดตรงนี้ที่มันสุดท้ายค่ายระจันของผม 1930ทีนี้สำหรับท่านที่มีเวลาติดตามนะสิ่งที่ผมใช้เวลาที่เราคิดว่าจะเทรดแล้วก็มีเวลาตามที่จะ run trend ของเขาเนี่ยผมใช้ตัว ภาพ120นาทีนะ120นาทีแล้วก็ไปดูไอ้พวกเครื่องมือทางเทคนิคก็คือมีใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่34วันเป็น exponential นะฮะแล้วก็มี RSI momentum ผมใช้พวกนี้คู่กันวิธีดูก็คือว่าถ้าหากว่าราคากลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยลงตรงนี้นะ ขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แล้วก็ RSI ตัดสุดจาก50ขึ้นไปแล้วก็ modify momentum จากเหนือศูนย์เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อแล้วก็ถือ run trend ไปแล้วก็จะกลับมาขายต่อเมื่อราคาหลุดเส้น34วัน RSI ตัดต่ำกว่า50 โมเมนตัมจะลงมาต่ำกว่า0เนี่ยนี่ก็จะเป็นลักษณะนั้นนั้นถามว่ารอบนี้จะทำยังไง ถ้าเล่นแบบแนวรับที่เรียนไปก็คือ 1975 นะเป็นแนวรับซื้อนะแต่ถ้าเกิดใช้สูตรนี้แล้วจะ run trend เนี่ยก็คือดูว่าผ่านมาสัก 1,995 ถึง 2,000 ไอตัวแนวต้านเส้นเก่ามีรักนั่นแหละเห็นไหมแนวรับเดิมกลายเป็นแนวต้านประมาณสัก 1995 ถึง 2,000 ผ่านตรงนั้นได้ RSI น่าจะตัด 50 โมเมนตัมน่าจะขึ้นไปเหนือศูนย์ก็จะเป็นสัญญาณซื้อแล้วก็ run trend ฝั่งซื้อไปนะครับวันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับก็โดยสรุปก็คือว่าทองช่วงนี้มองเป็นช่วงของการปรับฐาน อย่าเพิ่งซื้อเยอะใช้วิธีการทยอยซื้อตั้งซื้อเวลาที่เขาปรับตัวลงมาแล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามเรื่องเพดานหนี้วัน เสาร์อาทิตย์ถ้าหากว่ามีข่าวอะไรออกมาก็ Hua Seng Heng กูนาวฝากไว้ด้วยวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ